สวัสดีค่ะนะคะ ก็วันนี้มาส่งงานนะคะ ทำแอปนะคะเกี่ยวกับ Delivery นะคะ ชื่อ มาลี Delivery นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ นะคะต้องบอกก่อนว่า แอปที่เลือกมาตอนแรกนะคะ เป็นแอปAndroid Studio แต่เนื่องจากที่เกิดปัญหา ขึ้นมานะคะ ก็เลยเปลี่ยนความคิดว่าเรายังคงคอนเซปต์เดิม <laughs> แต่เปลี่ยนแอปพลิเคชันไปใช้แอปนี้ค่ะ เป็นแอป Inventor นะคะ ก็คือใช้งานก็พอได้อยู่นะคะ ก็เรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ จะมาออกแบบนะคะ เกี่ยวกับหน้าแรกนะคะ ว่ามีการใส่รูปภาพนะคะ ใส่ข้อความ แล้วก็มีการใส่ปุ่มที่จะลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการเขียนโค้ดเป็นบล็อกนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าต่อไปนะคะ ก็หน้านี้นะคะ เชื่อมต่อมาจากหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็คือหน้าแรกเลยนะคะ เขียนโค้ดนะคะ ก็ดีไซน์ออกมานะคะ เป็นเมนูต่างๆนะคะ 6 เมนูนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วอะค่ะนะคะ ก็จะไปโผล่ที่ สมมุติว่าของแฮมเบอร์เกอร์ ของเบอร์เกอร์ก็จะไปโผล่ที่เบอร์เกอร์นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของเบอร์เกอร์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เมื่อ สั่งซื้อนะคะ เมื่อสั่งซื้อไปแล้ว เมื่อกดไปแล้วนะคะ กดสั่งซื้อไปแล้วก็จะขึ้นมาหน้าขอบคุณนะคะ ซึ่งหน้าขอบคุณเนี่ยนะคะ ก็จะมีการ กดปุ่ม สามารถกดปุ่มกลับไปยังหน้าแรกได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูตอนที่ทำ ตอนที่แสดงผลได้เลยนะคะ
การใช้งานแอปนะคะ ก็จะเป็นแอปนะคะ มานีนะคะ Delivery อันนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป นะคะ แล้วก็คลิกสั่งออเดอร์ อันนี้จะเป็นหน้าหลักนะคะ ปึ๊บ พอเข้ามาก็จะมีเมนูให้เลือกนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอแสดงเป็นเบอร์เกอร์นะคะ นะคะ แล้วเราก็ต้องการที่จะสั่งอันไหนก็ให้เราคลิกเข้าไป นะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ปลา ซอสแล้วกันนะคะคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ ก็แสดงว่าคุณสั่งของสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหากต้องการที่จะกลับไปหน้าเดิมหรือต้องการที่จะไปสั่งใหม่นะคะ ก็ back กลับไปนะคะ แล้วก็สั่งใหม่ นะคะ อาจจะเป็นพิซซ่าก็ได้ค่ะ นะคะ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ